สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องตี๋ซาช่าช่าครับ
ได้เรียนพิเศษมาไหมครับ
เรียนครับ
วิชาอะไรครับ
ภาษาไทยครับ
มีการบ้านไหมครับ
ไม่มีครับ
อย่า drop เหมือนวันนั้นนะ ถ้ามึง drop มึงเจอกูแน่ บอกเลย อ่ะ บอกชื่อพี่ด้วย ก็สวัสดีนะครับ ผมก็ จะมาพูดคลิปถึงการเรียนรอดอให้ฟังนะครับ การเตรียมตัวเรียนรอดอเนี่ย มันต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับ คือผมจะบอกว่า คนที่จะเป็นรอดอจริงๆเนี่ยเขาไม่บังคับอะไรทั้งนั้นนะครับ ด้วยความสมัครใจ แต่ว่าเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยคือ หนึ่งเลยนะครับ ผมรู้แค่นี้หนึ่ง เรียนรอดอเนี่ย เราจะเรียนเพื่อ เอาคะแนนที่เราจะไปสอบนายสิบนายร้อยใช่ไหมพูดถูกไหม
ใช่
เขาก็จะได้ช่วยแบบคะแนนแบบ ที่ ใกล้เคียง อย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง สมมุติคะแนนคนหนึงได้100แต่ อีกคนนึงสอบไม่ผ่านอย่างเงี้ยได้แค่99เขาอาจจะปัดให้ อันนี้ผมได้ยินเขาพูดอย่างนี้นะ แต่ถ้าใครแบบไม่ชัวร์ก็แบบไปเรียนเอาศึกษาเอาใน YouTube มีหมด แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็โอ้ยลืมไปลืมแนะนำตัว ผมก็ชื่อ อะไรดีวะ
ยศพงษ์แสงงาม
<laughs> ช่างแม่งเถอะ สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องตี๋ซาช่าช่าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เนี่ย กดคอมเมนต์ กดมาให้หมด กดทุกอย่างครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามตากล้องนะครับ ไม่ก็สอบถามผมได้ที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ แต่ว่าเคสนี้คือจะไม่แบบ มาชมวิว แต่ว่าตอนแรกตากล้องเสนอมาว่าจะมาถ่ายดูโรงเรียนใช่ไหม คือคลิปนี้ผมคิดว่าทุกคนอาจจะด่าทางทีมงานตี๋ซาช่าช่าเยอะก็คือมันมาถ่ายแต่โรงเรียนอ่ะ ไม่รู้ว่าคือมันจะถ่ายอะไร หันไปดูดิ คือดู ผมจะบอกเว้ย ลุกขึ้นมาดิ คืออยากจะบอกเว้ย มันคือแบบ อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าคือมันเราก็มาแบบมาถ่าย อาคารห้องน้ำอะไรใช่ไหม ส่วนมากก็แบบไปนั่งอะไรนะ ไปนั่งแบบไปนั่งถ่ายนะ คือผมพูดจริงๆนะ มันไม่มีที่ไปเว้ย แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่จะเรียนรอดอครับมาเราไปนั่งแบบที่เดิมดีกว่า เราไปนั่งหานั่งนู่นเนาะยุงไม่เยอะ จะถามตากล้องก่อน ตากล้องจะเรียนรอดอไหม
อืม
ทำไม
อืม มันสอบเยอะ
ไม่ที่จริงสอบรอ ผมจะขอบอกนะ สอบรอดอมันไม่แบบ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดเนื้อหาที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ แต่ เดี๋ยวหันหน้ามานี่ดิชื่ออะไรนะ
วรโชติสันทอง
ไม่ชื่อเล่นไหม
ก็คือ
อยากสอบรอดอไหม ทำไม
อืม มันให้ฝึก เยอะ
ไม่คือเอาความคิดเราเลยคือมันยังไงทำไมเราไม่อยากเรียน อันนี้คือแบบผมถามก่อนนะ หรือไม่แม้อนาคตข้างหน้าน้องมันอาจจะเป็นก็ได้ตอนนี้อยู่ป.ไหนละ
3
อันนี้อย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งซีเรียสมันยังไม่ถึงม.4 เดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนให้ฟังนะครับสำหรับ น้องที่กำลังจะเตรียมขึ้นม.4 ว่า ต้องทำอะไรไปบ้าง ในวัยแบบวัยรุ่นม.4 นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องมันถือเนาะมา โอเคทุกคน นั่งนี่เลยมา โอ้โหมา ถ่ายไว้เลย มา คือผมอยากจะบอกว่า มันมีหลายคนนะอย่างเพื่อนผมก็มีทำไมไม่เรียนรอดอผมก็ถามไปว่ามึงทำไมมึงไม่เรียนรอดอมันก็ว่ากูไม่ไหวคือมันใช่เว้ยระเบียบทหารมันคือมันหนักมันก็หนักจริง ถามว่าทำไมผมได้เป็นรอดอคือผมอยากจะบอกงี้เว้ย คือ ตอนที่ผมจะเป็นรอดอคือแบบ คือผมไม่ได้พูดแบบว่าจะพูดแบบให้แม่แบบ ให้ต้องเชื่อว่าผมจะเรียนนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมจะบอกว่าแม่แค่ถามว่าจะเรียนรอดอไหมผมก็ตอบไปว่าเรียน คือที่จริงอ่ะตอนแรกอ่ะผมไม่ได้คิดว่าผมจะเรียนแบบไปเอาคะแนนสอบมา10คือ ที่จริงน่ะมันคือมันอยู่กับปัจจัยหลายคนเว้ยบางคนก็จะเอาแบบไปเรียนแบบไปสอบคะแนนแบบสมมติบางคนอ่ะ อยากเป็นนายร้อยนายสิบใช่ไหมอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นนักขับรถไฟเป็นอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่มึงจะเป็นก็ คือบางคนเนี่ย ก็แบบว่าเรียนรอดอคืออย่างนี้เกณฑ์ทหารเขาบอกว่าเกณฑ์ทหารเนี่ยมันลำบาก นะครับเท่าที่ผมได้รู้มาขนาดผมไปเรียนรอดออยู่ที่ค่ายผมเรียนอยู่ที่บทบ22นะอยู่ตรงโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบเลย ก็ค่าชุดก็ มันจะมี ค่าชุดรองเท้านะครับแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียก แม่เหล็กนะครับมาติดวิธีการใส่ก็คือให้เอาน็อตมาใส่แต่ผมก็ไม่แต่ว่าที่แน่ๆผมอยู่ปี2เนี่ยเท่าผมเพิ่งเปิดเรียนวันนี้นะครับเราก็ได้มาทำคลิปนะครับเราเพิ่งเปิดเรียนมา ผมก็ได้ทราบเขาว่า ค่าใช้จ่ายของปี2เนี่ย395 บาทนะครับคือมันลดราคาแล้วปี3นี่น่าจะ400มาผมก็จำไม่ได้นะครับ ผมก็คือผมฟังไม่จบอะแล้วปี1ผมก็จำไม่ได้คือ ตอนปี1ผมค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่วะ น่าจะ500อ่ะมันคือมันมีหลายอย่างเว้ย สำหรับนะครับ น้องๆคนใดนะครับคือผมไม่ได้บังคับอะไรทั้งสิ้น มันขึ้นอยู่กับเรื่องส่วนตัวตัวเองนะครับสำหรับน้องๆคนใดที่ไม่อยากเรียนรอดอนะครับหรือว่าอยากเรียนก็ตาม คนที่อยากเรียนผมขอพูดก่อนนะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเตรียมตัวฟิตร่างกายนะครับ ฟิตร่างกายคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมไม่ตากล้องนั่งเลย ฟิตร่างกายคืออะไรนะครับ หนึ่งนะครับวิดพื้นประมาณ ให้มันเกิน22รอบถ้า50รอบยิ่งดีทำไม่ทันภายในถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะ22นาที ถ้าเหนื่อยก็พักแต่ว่าอย่าพักยาวคือเวลาสอบใช่ไหมมันจะมีปุ่มให้เรากดคือเราวิดไปสมมุตินะเราวิดไปปุ๊บมันก็จะมีปุ่มปึ๊บแล้วเราก็วิดไป วิดไปอย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยถามว่ามีไหมแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีนะครับตอนที่ผมไปสอบเนี่ยผมสอบอยู่โรงเรียนเบญจมะไปสอบรด.ตอนนั้นผมไปสอบหนึ่งนะครับจะมีวิดพื้นสอง ดันพื้นกับวิดพื้นคือเหมือนกันนะครับ ดันพื้น อันนี้คืออันที่หนึ่งนะดันพื้นสองซิทอัพนะครับซิทอัพ เขาจะให้ทำแบบนี้นะครับจะมีคนจับขาไว้นะคือสมมุติได้เราก็อย่างนี้ก็รอสัญญาณนกหวีดนะครับก็จะเป่า ก็น่าจะ22นาทีเหมือนกันคือทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องท้อนะครับทำไปเรื่อยๆแต่ผมเกรงกลัวว่าคนที่มันอ้วนๆนะครับที่มันมีโรคไขมันอะไรก็ไม่ได้ด่านะ คือผมเกรงว่ามันจะไม่ไหวนะครับคือเพื่อนผมเนี่ยมันก็แบบ ขอไม่เอ่ยชื่อเพื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไม่พูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพูดให้ฟังคือเพื่อนบางคนเนี่ยครูฝึกเขาบอกให้หยุดนะแต่ที่จริงมันจะไปต่อ คือมันไม่ได้บอกว่าจะ กูต้องหยุดนะกูไม่ไหวแต่ครูฝึกเขาเห็นแบบมันอ้วนเนี่ยก็ไม่ขอเอ่ยชื่อมันก็หยุดคือเสียดายครับ คือสำหรับคนที่จะเรียนจริงๆนะครับหนึ่งครับต้องมีความสมัครใจที่จะเรียน อดทนนะครับซื่อสัตย์นะครับ ซื่อสัตย์นี่คืออะไร ไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับถามว่าเหนื่อยถ้าไม่ไหวสามารถบอกครูฝึกได้ไหมได้แล้วก็แค่ยกครูครับผมไม่ไหวครับอะไรประมาณนี้ครูเขาก็จะบอกว่า นั่งถ้าไม่ไหวก็นั่งอย่าฝืนมันจะมีคนบางคนนะครับที่ ยืนรวมพลนะครับเท่าที่ผมได้เจอมานะครับถามว่าทุกครั้งไหม คือไม่ทุกครั้งเว้ยทุกครั้งแหละ คือแดดร้อนๆแบบนี้เราจะยืนรวมพลกัน เขาบอกว่าถ้าไม่ไหวให้นั่งใช่ไหม ไม่ไหวให้นั่งแต่บางคนมันไม่บอกไงคือยืนไปแม่งนอนลงกับแบบนี้น่ะดีนะที่หัวไม่ฟาดพื้นนะครับมันมีหลายคนนะครับ คือหนึ่งนะครับสาเหตุที่เกิดอาการแบบนี้ก็คือไม่กินข้าวมาใช่แล้วมันร้อนด้วย
เมาแดด
สองนะครับคือพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะใช่ สามนะครับข้อสุดท้ายเท่าที่ผมรู้แต่นอกนั้นผมไม่รู้สามนะครับคือ อาจจะแบบไม่ดื่มน้ำเยอะเกินไปนะครับการดื่มน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็ ทุกคนอาจดื่มน้ำให้มันเต็มที่ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ยมันจะเป็นการแบบ อะไรนะขาดอะไรวะเขาเรียกนะ
แคลเซียม
ใช่ครับเขาก็จะแบบขาดน้ำแล้วเขาก็จะบอกมันจะเป็นโรคฮิตโตครับคืออาจจะทำให้เป็นลมได้นะครับ ถามว่าถึงตายได้ไหมได้ ที่สำคัญนะครับกินข้าวรับประทานข้าวเช้าให้เรียบร้อยนะครับถามว่าผมกินไหมผมก็ไม่กินอะถามว่าผมเหนื่อยไหมถามว่าจะเป็นลมไหมก็เป็นแต่ว่าผมไม่ได้เกิดอาการถามว่าอดเอา ทางที่ดีนะครับให้กินข้าวครับกินข้าวก่อน เวลาที่ไปนะครับผมจะไปประมาณ6 โมง ไม่ถึง7 โมงถามว่าสายไหมสายถ้าสายเนี่ยเขาจะให้ไปอยู่ตรงรวมพลของคนมาสายมาเดี๋ยวเราจะมาพูดเคสก่อนสอบต้องทำอะไรบ้างหนึ่งนะครับหนึ่งเตรียมตัว มีหลายคนถามมาว่าเดี๋ยวกูมีอะไรมาบอกมีหลายคนถามมาว่าต้องสอบแบบวิชาการไหม วิชาการนี่คืออะไรนะครับหลายคนสอบถามมาตากล้องรู้ไหมวิชาการคืออะไร
คือ
รู้ไหมล่ะ เดี๋ยวจะพูดให้ตากล้องฟังเผื่อมันอยากเป็น วิชาการคืออะไรนะครับคือวิชาที่เราเรียน อยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ เป็นวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะไรก็ว่าไป ที่ผมพูดมาเนี่ยวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฟิสิกส์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ คือไม่มีนะครับจะไม่มีสอบอันนี้ไม่ได้พูดโกหกนะครับคือไม่มีนะครับไม่มีถามว่ารด.ทำไมต้องเป็นระบบวิชา ทหาร เขา คือ มันเป็นระบบทหารก็จริงแต่มันจะไม่มีสอบแบบวิชาการ อันที่สอบก็คือ แค่สอบร่างกายเท่านั้นนะครับฟังดีๆนะครับแค่สอบร่างกายเท่านั้นจะไม่มีสอบวิชาการทั้งสิ้นวิชาคณิตวิทยาศาสตร์คือมึงจะไม่มีทั้งสิ้นเคมีจะไม่มีนะครับคือสอบแค่วิชาการเท่านั้น หนึ่งดันพื้นไปเตรียมตัวมาว่ายน้ำไม่มีนะครับแต่ก่อนจะมีวิ่งแต่ตอนนี้ไม่รู้สมัยตอนที่ผมไปสอบผมจะมีแค่ ดันพื้นซิทอัพวัดความสูงนะครับ แค่นี้3อย่างแล้วก็เตรียมเงินมาเท่าไหร่กูจำไม่ได้ แค่ให้ไปเตรียมร่างกายมาก็พอคือมึง แค่เตรียมร่างกายคือมึงไม่มั่นใจคือมึงออกให้หมดเลยแต่ไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะไม่มีวิ่งก็ได้ให้ทุกคนแค่ เตรียมร่างกายแค่ดันพื้นหรือซิทอัพ ครับก็พอตัวเตี้ยไม่เป็นไรนะครับตัวเตี้ยไม่เป็นไรขอแค่ให้สอบให้ผ่านภายใน22นาทีเท่าที่ผมจำได้นะถ้าผมจำไม่ได้ผมก็ขอโทษขอไป แล้วขอให้มันเกิน22ครั้งดันพื้นถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ วิธีการพักนะครับคือถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆให้พักแบบนี้นะครับยืดตัวขึ้นพักแบบนี้ อย่าพักนานเกินไปเดี๋ยวเวลามันก็จะหมดของคือมันเร็วมากทุกคนแล้วเราก็ดันพื้นต่อดันต่อไปเรื่อยๆครับดันต่อไปดันต่อไปเรื่อยๆครับถ้าเหนื่อยก็พักต่อแต่ว่าอย่าพักนานเกินไปคือเวลามันหมดเร็วมากคือเราจะไม่มีพื้นเนี่ยตอนที่ผมไปสอบเนี่ยครูเขาจะให้นั่งเรียงกันเลยแล้วครูฝึกจะนั่งด้านหน้า เขาจะไม่ให้รายงานอะไรทั้งสิ้นคือเราน่าจะให้ใบอะไรสักอย่างแล้วเขาก็จะเป่าลูกเปียรอฟังสัญญาณนะครับแล้วเขาก็จะเป่าปิ๊ดคือเราก็เริ่มดันเลยแล้วเขาก็จะมานับให้ครูบางคนแม่งนับโคตรเร็วทำยังไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับโคตรเร็วอ่ะ คือท่านเนี่ยก็พักเขาก็จะไม่นับต่อแต่บางคนก็นับช้า ก็ถ้าแบบไม่มั่นใจไม่ชัวร์ก็ วิ่งได้ไหมก็ควรเตรียมวิ่งมาด้วยครับคือมันอาจจะมีวิ่งตอนที่ผมไม่ไปสอบมันไม่มีวิ่ง แต่ว่าถามว่าทำไมผมไม่เป็นรอดอคือตอนนั้นผมวิทย์ได้แค่20รอบมันเกือบถึง22แล้วเว้ยคือตอนแรกแม่งเกือบจะไม่รอดแล้ว คือ จะอยากจะบอกว่าคือแม่งเกือบไม่รอดได้แค่20บางคนแม่งได้แค่15ก็มีเกือบไม่ได้เป็นรอดอดีนะที่เขาให้โอกาสมันใกล้เคียงไงแต่บางคนอ่ะ มันดันพื้นได้50 60บอกเลยแม่งโคตรเร็วแม่งดันฟิตมากคืออาจจะเตรียมร่างกายมาดีคือร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหมตากล้อง ใช่ไหม แล้วตากล้องจะเป็นรอดอไหม ทำไม แต่วิชาการไม่มีนะเว้ยคือน้องอยู่ป.ไหนนะ
3
ไม่ต้องซีเรียสน้องมาอยู่ป.3 เดี๋ยวม.4 ค่อยว่ากันนะครับคือตอนนี้อย่าเพิ่งคิดไปไกลอย่าเพิ่งซีเรียสแค่ถามเฉย คือวิชาการจะไม่มีภาษาไทยเคมีฟิสิกส์อังกฤษคณิตจะไม่มีแค่อย่างเดียว กูขออย่างเดียวกูขออย่างเดียว ไปเตรียมร่างกายมาซะให้พร้อม นอนพักผ่อนให้เพียงพอเท่าที่ผมรู้ นะครับ แล้วก็พอสอบเสร็จเราต้องทำอะไรต่อเขาก็จะแจกชุดนะครับแล้วก็รอแบบสัญญาณในการไม่ใช่สิคือรอ เวลาที่ทางโรงเรียนจะแจ้งให้ไปค่ายครับว่าจะไปเรียนวันไหนคือผมเพิ่งเปิดเรียนวันนี้ผมอยากจะมาพูดให้ฟังนะครับ นี่ครับผมอยู่ปี2เปิดแฟลชไหนนี่ตากล้อง เห็นไหมครับปี2ครับ นี่ปิดแฟลชเลยปิดแฟลชเอ้ยปิดแฟลชเลย ทุกคนรู้ไหมครับตรงนี้คืออะไรทุกคนปิดแฟลชเลย รู้ไหมครับตรงนี้ผมไปโดดร่มมาไม่ใช่โดดหอคือแม่งโดดหอแม่งคือแบบเสียวมากเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม ตากล้องถ่ายไปดิ มันจะสูงประมาณเท่านั้นแหละแต่ว่ามันจะไม่สูงมาก แล้วเขาจะให้โดดลงมาแล้วเขาแต่ครูบางคนเขาจะถีบหลังเว้ยคือแม่งเสียวมากนะครับ ก็มันเป็นความกล้าหาญการใช้เว้ย คือถามว่าปี2กูอาจได้โดดไหมได้โดดนะครับแต่มันจะไม่มีโดดร่มเหมือนเครื่องบินนะทุกคนมันจะมีแค่โดดหอ
แล้วเวลาโดดลงมามันต้องทำไง
ตอนแรกที่เราจะโดดนะครับคือเมื่อกี้ตากล้องมาถามว่าครูเข้าใจพูดเยี่ยไม่ใช่เฮียนะไม่ใช่เฮียนะเยี่ยเยี่ยไปถึงที่โดดหอแล้วก็ขึ้นไปรอแต่ละคน แล้วก็จับสลิง หัวลงมาแล้วครูบางคนก็ว่าอยู่โรงเรียนอะไรต้องพูดให้ดัง แต่ครูบางคนเขาก็จะหมั่นไส้ไงคือเขาจะถีบอ่ะ ถีบเอาขายันแบบนี้อ่ะแล้วนักเรียนไม่ได้ตั้งตัวคือเวลาเฮียมันคือแบบ เราลงมาใช่ไหมมันจะตึงคืออันนี้คือสลิงเราลงมามันจะตึงปึ๊บแบบเด้งลง เด้งลงใช่ไหมแล้วก็เด้งขึ้นบางคนแม่งตีลังกากลับหัวก็มีแต่ไม่ได้กลับขนาดนั้นมันเหมือนจะกลับหัว แต่บางคนก็ได้บาดแผลเลือดออกก็มีคือมีดใบกี่นี่มันคมมากนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ค่อยเรียนรู้ไปนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนที่อยากเป็น smart รอดอครับอยากเป็น soldier ในอนาคตก็แล้วแต่บุคคลนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบ คำพูดหรือ เนื้อหาที่ผมจะมาพูดในรอดอก็ขอจบคำพูดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับมาตากล้องครับมีอะไรจะพูดไหมเอ่ย อ่ะ ไม่คิดจะบอกลาอะไรบอก จะบอกลาอะไรไหม ฮะ อ่ะจะบอกว่าไง
จะลาแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe
กด channel นะครับกด channel กดคอมเมนต์
แล้วก็กด subscribe กดอะไรก็ได้ที่
กดอะไรก็ได้กดส้นตีนกดอะไรก็ได้กดให้หมด
อะไรได้ก็
ใช่ไหม
กดอะไรก็ได้ที่คุณเห็นนะครับแล้วก็กดมาคอมเมนต์มานะครับ
ใช่ใช่ใช่ไหม กดส้นตีนได้ไหมกดส้นตีนได้ไหม
กดอะไรก็ได้ที่คุณเห็นนะครับ
จับดิ ก็มีเพียงเท่านี้ถ้า เนื้อหาผมมันยังไม่นี้พอก็ไปศึกษาเอานะครับก็ค่อยเรียนรู้กันไปเนาะไม่ต้องซีเรียสสำหรับคนที่ยังไม่อยู่ม.4 ไม่ต้องซีเรียสนะครับแค่ว่าพ่อแม่ถามว่าจะเรียนรอดอไหมแล้วแต่ด้วยคนสมัครใจเขาไม่บังคับถ้าเรียนก็อันนี้ไม่ได้บังคับถ้าเรียนก็ดีแต่บางคนมันเรียนเพื่อหนีเกณฑ์ทหารแต่เกณฑ์ทหารคือ มันไม่ใช่ความสมัครใจแล้วคือมันเป็นแบบ มึงต้องโดนบังคับที่จะเป็นเกณฑ์ทหารอ่ะ ถ้ามึงไม่เรียนรอดอก็ช่างมึงต้องเป็นเกณฑ์และบางคนเรียนรอดอจบแค่ปีหนึ่งถามว่าได้เป็นเกณฑ์ทหารไหม บางคนคิดว่าไม่ได้เป็นเพราะว่ามึงเรียนไม่จบปีสองมึงเรียนจบไหม ถ้ามึงเรียนไม่จบมึงก็ได้เป็นเกณฑ์ปีสามถ้ามึงเรียนจบไหม เอาอย่างนี้ครับสรุปปีแฝดนี้ปีแฝดดิ ผมจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับคนที่เรียนไม่จบรอดอ ไม่ครบ3ปีมึงได้เป็นเกณฑ์ทหารปีหนึ่งก็ช่างปีสองก็ช่าง ถ้าเรียนครบปีสามได้เป็นเกณฑ์ทหารไหมตากล้องตอบดิ
ไม่
ถูกต้องครับไม่ได้เป็นถ้ามึงเรียนจบแค่ปีหนึ่งมึงได้เป็นเว้ยถามว่ามึงเรียนก็จริงอ่ะแต่มึงเรียนไม่จบอ่ะ ใช่ไหม ก็โอเคครับก็มีเรื่องเพียงเท่านี้เนาะมันค่ำแล้วเนาะตากล้องเนาะ
ใช่
แม่งลืมเอาเงินมาให้ตากล้องอ่ะจะให้ตากล้องไปซื้อมาม่าแม่งลืมเอาเงินมาหิวไหมหิวไหม
หิว
ไอสัตว์นี่กูลืมเอาเงินมา ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเราก็จะกลับบ้านกันแต่ก็มีอะไรจะพูดอีกไหม
หิว
อ่ะกดถ่ายกดถ่ายอย่าใหญ่เพื่อน ถ่ายยังเนี่ย
ได้อะ
มึงปิดคลิปยังอย่าเพิ่งดิไอสัตว์เอ๊ะ1
ยัง
2 3เดี๋ยวกูอยากรู้มึงกดอะไร
กดแฟนยังไงมันไม่กูคนเขาไม่เห็นน่ะ
กูบอกให้มึงกดปิดคลิปไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เพิ่งดิโอเปิดแฟลชเลย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ฟังอะไรเลยเมื่อคืนมึงต้องกวนตีนนะเดี๋ยวมึงจะเจอดี1 2 3สมาร์ทรอดอมีเฟี้ยวกดปิดคลิปเลย